แค่ไม่กี่คลิกก็สร้างภาพนิ่งหน้าเหมือนเราเป๊ะและพูดแทนเราได้แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากได้คู่แฝด AI พูดแทนทำตามขั้นตอนครูแซนดร้าได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกสร้างภาพเราสวยๆขึ้นมาก่อนค่ะ เราจะไปเลือกเสื้อผ้าสวยๆกันที่คู่มือ prompt เล่มนี้เลยค่ะ เข้ามาที่คู่มือ prompt แล้วนะคะ ก็กดหน้าถัดไปได้เลย จะเจอหน้าของสารบัญนะคะ เราจะมาดูกันที่หมวดหมู่ที่สองค่ะ ตู้เสื้อผ้าชุดสวยนะคะ จิ้มไปตรงคำว่า click here ตรงนี้ได้เลย เขาจะพาเรามาที่หมวดหมู่ที่สองนะคะ ตู้เสื้อผ้าสวยๆ ใครอยากได้คู่มือเล่มนี้สอบถามได้เลยค่ะ ครูอัปเดต prompt ให้เรื่อยๆเลยนะคะ และสำหรับใครที่ได้คู่มือเล่มนี้ไปแล้วอยากได้ prompt รูปแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งครูได้เลยค่ะ ครูจะอัปเดต prompt ให้ค่ะ เราก็ไปเลือกชุดที่เราชอบ เราสามารถ Copy prompt ตรงนี้นะคะ ไปใช้งานได้เลย ได้ prompt แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันที่ CapCut ค่ะ เข้ามาใน CapCut เลือกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปนะคะ ซึ่งรูปนี้จะเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ เราไปเลือกมาเพื่อที่จะเปิดโปรเจกต์ให้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ให้เรามาดูที่บาร์ของเครื่องมือด้านล่างนี้นะคะ เลื่อนไป เลือกใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ สื่อ เลือกใช้รูปภาพ เอ ไอ ค่ะ ตรงนี้ให้วาง prompt ชุดที่เราอยากจะใส่เข้าไปได้เลยค่ะ และเลือกรายการที่ต้องการอ้างอิง ให้ไปเลือกรูปหน้าเราแบบชัดๆตรงๆมาหนึ่งภาพค่ะ ได้ภาพหน้าเรามาแล้วค่ะ เลือกอักขระตรงนี้ค่ะ และกดปุ่มเพิ่มได้เลย ไปเลือกอัตราส่วนตรงนี้นะคะ เลือกอัตราส่วนที่เราต้องการได้เลยเสร็จทุกอย่างพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดปุ่มสร้างได้เลย ประมวลผลเสร็จแล้วก็จะได้ภาพให้เราแบบนี้น่ารักน่ารักเหมือนพร้อมตัวอย่างที่ครูให้ไปเลยเนี่ยเลยนะคะ เราก็เลือกภาพที่เราต้องการมาหนึ่งภาพได้เลยนะคะ เรากดถูกได้เลยค่ะ ส่วนภาพที่เราเลือกไว้ตอนแรกก็ลบทิ้งไปได้เลย เราจะทำภาพนิ่งนี้ให้พูดได้นะคะ ให้เรานะคะเลือกภาพนิ่งนี้แล้วมาที่บาร์ของเมนูด้านล่างตรงนี้นะคะ เลือกใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ฉากการสนทนา เอ ไอ เลือกเพิ่มเสียงเข้าไปตรงนี้นะคะ ถ้าใครเตรียมเสียงไว้แล้ว แต่ถ้าใครไม่ได้เตรียมเสียงไว้ก็ป้อนข้อความตรงนี้นะคะ ที่เราต้องการอยากจะให้ภาพนิ่งของเราพูดแล้วก็เลือกเสียงได้เลยดึงเสียงขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็กดสร้างได้เลย ทีนี้ก็รอให้ เอ ไอ ประมวลผลค่ะ เอ ไอ ประมวลผลเสร็จแล้วก็จะได้ภาพนิ่งพูดแทนเราแบบนี้เลยค่ะ แค่ไม่กี่คลิกก็สร้างภาพนิ่งหน้าเหมือนเราเป๊ะ และพูดแทนเราได้แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากเรียน เอ ไอ อย่างละเอียด step by step ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ เจอกันที่คลาสเรียนครูแซนดร้านะคะ